สวัสดีครับพี่น้อง มากินข้าวนำกัน
พี่น้องมา
มา อาชิปุ โอ้ยบ่ได้ล้างมือครับผม อย่ามานั่งพี่ขึ้นหรอ ไปนั่งเหี่ยอิหยังอยู่หั่น <laughs> ไปนั่งเหี่ยอิหยังอยู่หั่น
ใส่ปลาขี้โคพี่น้องจ๋า ตำบักหุ่ง มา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 กินของกัน
มาธุระพี่น้อง เอ้ยเดี๋ยวเห็นบ่ แง่ เอาคือว่าเห็นหัวคน เอา คือว่าเห็นหัวคนวะ เดี๋ยวพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวเห็นบ่พี่น้องแต่หน่อยก็บ่เห็นคือกัน มาตำบักหุ่งสีสัน จอดกินข้างทาง หิวข้าวข้าวเช้า เที่ยงบ่ายโมงแล้ว โอ้ บ่ได้หาข้าวให้เจ้าที่เจ้าทางพี่น้อง ตำบักหุ่งนี่ละเนาะ
ที่เขาไปวัดอันพญานาค
ไปทางคุณครับ ไปทางคุณครับ
มันนี่มีอันประตูเขาอยู่น่ะ
ครับ
มองโค้งๆนะจ้ะ
เส้นทั้งเทิงเส้นทั้งล่างมีสามเส้น ถนนน่ะ ถนนสามเส้นนะ ขึ้นเส้นบนสุดมันบ่
นี่แม่เส้นริมนี่แม่เส้นริมริมนี่แม่
บ่มันสิแยกเข้าหากันได้อยู่ครับ ครับ
แยกเอา
วนไปนี่ก็ได้ครับ
เนี่ยวนไปทางนี้ก็ได้
วนมันก็อ้อมอ้อมคือกันครับ
ได้
ได้อ้อมคือกันอ้อมหมด
มันอ้อมกันเบิดเลยเนี่ย
ครับ
อ๋อ มันอ้อมกันหมดเลย
จ้า
ขอบคุณหลายๆ
จ้า
โอ้เจ้าที่เจ้าทางเอ้ยกินของลูกหลานเด้อ
มีสามทาง คนที่เขาไปพญานาค
<laughs> ลืมแค่ว่านำไปแล้ว มึงเขาเงียอ๋อเขาเอียงไม่เงีย หึ เขาเอียงเงีย
ผมบ่ทันได้จำอยู่
ข้าวเอ้ยนั่นเห็นบ่ เหียปากเหียคอพี่น้อง หิวข้าวจนสั่น ไอ้บอกอีหยัง กวนน่ะ เมื่อจนทาง มาต่างถิ่นต่างนี่ต้องหาข้าวหาน้ำเพิ่น เอาที่เจ้าทางเพิ่นกินนำ ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเจ้าพา เฮ็ดพาทำเนาะ บ่เชื่อก็จะบ่ต้องลบหลู่เด้อเนาะพี่น้องเนาะ ชอบ ผักชีกู อืม
บักหุ่งเผ็ด
หิวข้าวกินกับหยังก็แซ่บ เอาว่าแม่นซื้อซ้อนบ่ได้ซื้อซ้อนเถอะ สดก่อน เข้าไปซื้อซ้อน ครึ่งชั่วโมงแหม หาถ้วยหาจานบ่เห็นแหมพี่น้องเซเว่นใหญ่หลาย นั่งท่าจนจะตากแดดเข้าไปนำ ย่างง่วงเงี่ยงง่วงเงี่ยงอยู่ เอ้ยถามว่า หาหยังล่ะเฮ้ยว่า หาถ้วยหาจานว่าซั่น ตาไหน ไปควักมามานี่มานี่มานี่ นี่ หม้องเขาเจ้าไว้ถ้วยไว้จาน
พ่อสลัด
ย่างหาอยู่ ครึ่งชั่วโมงแหม
เกินไป
อ๋อ หาบ่เห็น
ก็มันหาบ่เห็น
หาบ่เห็นก็ถามพนักงานเขาก็ได้
เขาก็หน้าบูดคือ
อ๋อ เขาหน้าบูดใส่ลูกค้าเลย แซ่บ
เจ้ากินปลาขี้กัวว่าตัวนึงเหรอ เจ้าไม่เหี่ยวดีแฮะ
เอาไปหิวข้าวแล้ว
ไม่เห็นนั่นไปขายของเขาจะมีกัน
ไปจอบมือ ร่มรื่นดีอยู่เด้หม้องนี้พี่น้อง ไกลทางไกลไปไกลมาครับผ่อนแดด ยามคืนมีคนมากางเต็นท์เนาะมี คนสัญจรไปเนาะ
มีตลาดนัดเนี่ย
คนสัญจรไปมากก็ จอดพักเด้อ
มีไฟอยู่บ่ แม่นไฟบ่ แม่นบ่
อืม ครับ เอาติดมือ เขา บ่ได้หนึ่งนะ แจกของแล้วก็ พากันมาเลย หมวกกันน็อกก็จักเสียไส ขี่รถตากแดดมาเลย เอากล่องมาคืนเขา เสียจักบาทล่ะ ฮะแม่
300
300พุ่นว่ะ ค่าส่วนต่างอยู่ ไหนว่า200
280กว่า
อืม
ซ้ำ300เพราะว่า ให้ไปถาม AIS
ไม่เอา
Wi-Fi ไร้สาย
อืม
AIS มีกล่อง
เจ๊จะอยู่หั่นเจ้าคือบ่ถาม
คือไส
เขายังต้องกันกันวะ
เดี๋ยว
เอ้า บ่เห็นซะบ่
เขาว่าให้ไปถามศูนย์ใหญ่
เตี้ย อ๋อ
AIS เขามีกล่องไร้สายว่าซี้
อืมเราเตอร์ไร้สาย
เออ ถาม BB บ่มีพะนะ
บ่มี เพราะว่า 3BB เนี่ยมันเป็น อินเทอร์เน็ตบ้านไหมส่วนมาก
เพิ่นว่า ถ้าสะดวกกลับมาใช้อีกเด้อพี่
อืม
คนนี้โทรหาข้อยเลยเฮ็ดให้ข้อย
เจ้
เพิ่นว่า อุปกรณ์ครบสมบูรณ์มากเลยค่ะเพิ่นว่า
อืมบ่ได้เฮ็ดหยังมาซั่นเอื้อยบ่ได้อยู่บ้าน บ่ได้ใช้อืม
ขายก๋วยเตี๋ยวใส่รถตู้
เออ เปลี่ยนถ่านรีโมตให้ใหม่พร้อมแล้ว คือบ่ว่า โอ้ยนะ
กินข้าวตากแดด
อืม จังว่า <coughs> มื้อนี้ฟ้าวเฮ็ดเพราะว่ามื้ออื่นนี่หยุด
ฮะบ่ได้หยุด
วันหยัง
วันศุกร์
อ๋อ เขาอยู่ว่ามันพุธวันศุกร์เว้ยมื้อ
มื้ออื่นเขาเจ้าบ่อยู่กัน
เดี๋ยว มันคือเอาไปเอาผ้าบ่
อืม
ปานใดปานนั้นพี่
อืม
เงียบครับ ไปเฮ็ดโรงทานบ่
โรงทานไส
มันนั่นดิ
เขาบ่ทันได้บอกแจ้งเขา เขา
ว้าย บ่ต้องแจ้ง
ติ
ไปแล้วก็ไปได้พระพร้อมเนี่ย คนที่ไปเฮ็ดโรงทานน่ะได้พระ
อืม
งามเพิ่นแจกแล้วไหม งามเพิ่นเฮ็ดพิธีแล้วไหม
เพิ่นเอิ้นไปเอาบ่
เนาะ ก็มีคูปองให้ ก็มีโควต้าโรงทาน คนน่ะหลาย คุ้มค่าเดียวนะเจ้า บ่เป็นระเบียบพร้อมเด้
ย่างบ่ทันติ
ไว้บ่ได้ย่าง
มือบัมมือบัมเลยดิ
อย่ามัวย่างหั่น ไส้กรอกดิบเจ้าหายเหมือนล่ะ
<laughs> มันได้สุกแล้วติ
เขาเอาไปทอดเองไอ้ที่
คือตอนนั้นเฮ็ด เอาไส้กรอกไปวัด กลับมาว่าสิมาย่างแจก ไส้กรอกดิบไปหาย
ไม่เจอ
เขาเจ้าลืมล่ำลืมล่ำลืมล่ำเอาเบิด ไส้กรอกดิบหาย บ่ทันได้ฮอดย่าง
เก็บทำความสะอาด
โอ้ย
โอ้ย ของติดมือครับ
ล้างออกเด้อ เอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย เอาอีกบ่
อืม
น้ำอยู่ไสล่ะ ไฟฟ้ามัน เขาเจ้าเข้าได้หรือบ่
เอาว่าได้จะได้สะพานใหญ่ๆนั่นดิ สะพานฝั่งนี้ก็มีตอนนี้เขาเจ้าให้เข้าวะ
เจ้าเปิดบ่
อยากเขาเจ้าเปิดฝั่งเดียว
มาไปล้างมันเนี่ย
ไปพี่น้อง สวัสดีครับ